หมู่บ้านเล็กๆข้างเมืองฉางเซิง ศตวรรษที่ 23 บอส 50 ล้าน ฉันต้องการหัวของจวนอยู่ คุณต้องการชีวิตของฉันเพียงแค่50 ล้านเหรอ คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันแท้จริง คือเธอ นาง ตุ่ม ฉันอาจต้องให้คุณน่ะมองเห็นทักษะของนักทหารรับจ้างระดับท็อป ปัง ปัง ภารกิจนั้นง่าย แต่ที่นี่ระยะไกลจากเมืองนิดหน่อย ทำไมราคาถึงแพงขนาดนี้ ลูกพี่ ทำไมลูกพี่ไม่ระวังล่ะ ข้าได้ใส่ยาลงไปให้แล้ว หลังจากนั้นทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ตามปกติ ทำไมต้องรีบร้อน ใครรู้ว่านางดื้อรั้นขนาดนั้น ไม่ต้องกังวล ข้าจะคิดหาวิธีอื่น ชิ ข้าไปก่อนละ ไม่สามารถขยับได้ ร้อนเกิน โดนยาใส่หรือเปล่า น้องสาวที่รัก มีแต่ตอนที่เงียบๆ เจ้าจะฟังคำสั่งของข้า หน้าตารูปร่างแบบนี้ เป็นผู้หญิงสวยที่สุดแท้ๆเลย อูหยาง ข้ามาแล้วล่ะ หูหยางเจ้าตื่นแล้วเหรอ เวียนหัวจังไม่สามารถทำใจได้ ถ้าเจ้าตื่นขึ้นมาแล้วมาเพลิดเพลินกับพี่ได้แล้วนะ จริงหรือ น้องสาวเจ้ากำลังทำอะไรน่ะ ทำอะไร ฉันอยากจะฆ่าเธอ ก้าวลงมือตีหาที่ตายจริงๆเลย แค่เป็นมดเล็กๆเท่านั้น ปาติกับบ้านของซางกัว แรงของยายังไม่หายไป ที่นี่อยู่ไหน คนเลวนั้นเรียกฉันว่าซางกัว หูหยาง มันไม่ใช่ของฉันหรือ อะไรนะ เจ็บนะ สาวคนนี้ เจ้ามีพลังของวิญญาณยา ว้าว นี่ผู้ชายหน้างามแห่งเทพเลย อ้าวแรงของยาเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ใช่ เป็นเจ้า เมื่อกี้พลังของเธอช่วยรักษาบาดแผลของข้า พระเจ้าที่ส่งผู้ชายที่สวยงามนี้มาข้างๆฉัน คงเป็นเพื่อช่วยชีวิตฉันแน่ เจ้ากล้า เงียบ เสียงดังมากในช่วงเวลาแบบนี้ ต้องเลิกตามใจ เจ้า